มาพูดคุยกับจิ๊กซอโอ้วันนี้ชมความสวยงามมากเลย
ครับ
ขึ้นล็อกแล้วไปฉีดเท่าไหร่
ก็30,000ครับ
30,000 บาท
ครับ
ลงมาเจอเสียเนาเสียเนาว่าไง
ก็เสียนะว่าจะต่อยพี่เกียรติอุบลไหมครับ
ต่อยไหม
ยังไม่ต่อยครับ
ทำไม
เพราะว่ายังมองว่ายังไม่ถึงพี่เขาครับ
อ๋อชนะมากี่ไฟแล้วเนี่ย
ก็ชนะเพิ่งแพ้พี่วาวาแล้วก็เพิ่งชนะมา2ไฟต์ครับ
2 ไฟ
ครับ
รวมทั้งหมดกี่ไฟ
รวมทั้งหมดก็
หลังๆเนี่ย 7-8 ไฟหลัง
8ไฟต์ก็แพ้พี่วาวาคนหนึ่ง
8 ไฟแพ้ไฟเดียวคือแวววาวอยากแก้มือไหม
ก็อยากครับแต่ขอทำฟอร์มอีกไฟต์2ไฟต์ครับ
เหรอพี่ไก่โชคดีที่สุดพิกัดไหน
ครับ ก็110ครับ110พอดีพอดีครับ
พอดีพอดีนะ
ครับ
อยู่จังหวัดไหน
สุราษฎร์ธานีครับ
อยู่สุราษฎร์ธานีเอ๊ะปกติเนี่ยเวลาชกมวยจะไว้หนวดเนี่ยอันนี้คือถือเคล็ดป่ะ
ไม่ได้ถืออะไรครับ
เหรอเฮ้ยแต่หล่อนะหล่อหล่อหล่อเอาล่ะครับผมไปซ้อมที่เชียงใหม่ไปซ้อมเชียงใหม่ทั้งหมดกี่ปีแล้ว
ครับ ก็ปีนี้เข้าปีที่5 แล้ว
ปีที่ 5กลับบ้านถูกนะ
ถูกครับ
<laughs> เอาบอกพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อยเอาบอกชาวเชียงใหม่ด้วยเอา
ก็วันนี้ก็ ทำสำเร็จแล้วครับชนะแล้วครับ
วันนี้ที่ชนะก็คือลูกไหน
ก็ น่าจะเป็นลูกต่อยท้องแล้วก็
ต่อยทองเขาหมดยกไหน
หมดไปยก3ครับ
รู้เลยใช่ไหมเอาล่ะครับยินดีด้วยนะจิ๊กซอยินดีด้วยยินดี
ครับ